สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังแรงใจเนาะมื้อนี้จอยกะมีแนวทางรัฐบาลไทยสูตร1เม็ดเดียว งวดประจำของวันที่1เดือน10 2564มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมกะมาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะจ้ะเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางมีเขามีรุดเนาะจะเนาะปรับปนกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทาง เท่านั้นสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสูตร1เม็ดเดียว อันนี้น้องจอยบ่มีผลสรุปเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาน้องจอยเฮ็ดแต่แนวทางรัฐบาลไทยสุด2ตัวบนล่างเป็นคลิปแรกคลิปเดียวอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวนี่น้องจอยก็เลยบ่มีผลสรุปจ้ะพี่น้องจ้าน้องจอยเพิ่งจะมาเฮ็ดเป็นคลิปแรกเนาะจ้ะเนาะสำหรับสูตร1เม็ดเดียวจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสูตร1เม็ดเดียวนี่ น้องจอยสิให้เด่นอยู่2ตัวจ้ะเพราะว่าน้องจอยก็คำนวณออกมาได้เด่นอยู่2ตัวเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าน้องจอยสิเลือกวิ่งอยู่1ตัวจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัววิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ น้องจอยสิให้เด่นอยู่ที่2จ้ะ แล้วก็3จ้ะเด่น2เด่น3เนาะตัวที่น้องจอยสิให้วิ่งนี่ก็คือ วิ่ง3จ้ะเด่น2เด่น3วิ่งรูด3เนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวเจาะกันจ้ะ ตัวเจาะก็จะมี30 31 32 33 34 35 36 37 38 39จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้นก็จะมี อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะจ๊ะเนาะ31จ้ะ 33 39 36จ้ะอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งนะจ๊ะเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นได้จ้ะพี่น้องจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะปรับปนกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะจ๊ะเนาะมีโชคมีชัยกันทุกคนจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า